ปุ๊บโผล่มายิงอย่างเงี้ย หรือมันเพิ่งมาเห็นก็ไม่รู้ กูเช็คแล้วฝั่งนั้นไม่มีเฮียไม่เห็นอะไรเลย
มีบอสป่าวะ
ตายตัวที่ปั๊ม เจ็บอยู่
ไม่ตายใช่ไหม
อือฮึ น่าจะ ขวาหน่อย
อืม ตาย
ไม่วิ่งออกมาแล้ว
ยิงละ
แตกรถเนี่ย
ตายตายตาย
ตายปะวะ
ตายตายตาย มาดู
ข้างบนหัวเฮ้ย โอ้โอ้ กูหลบแล้วนะขึ้นละ
ที่ว่า
ถึงเวลาฮีโร่แล้วเว้ย
มาละ
ไปที่เรา สตรีมคนใน stream ก็เลยรู้ว่าไอ้ยโคนี่มันของจริง
เฮ้ยมีตัวไอ้เหี้ย
ไม่ใช่ของจริง
ไอ้เหี้ยคนละตัวกัน นี่ MDR โอ้โหเหี้ย ไอ้เหี้ย บอกแล้ว
โอ้โห ตรงแถวแถวแดงอ่ะ ถนนแดงอ่ะ
โอเค
อุ้ยมันมี target mod ไอ้ตัวนี้จะดิดยิงอ่ะ เป็นเหี้ยตัวกูเนี่ยไป ยิงกู
เป็นซี
เฮ้ยไส้คอวางเปล่าวะอันนั้นอะ ใช่ไหมทุกคน
ใช่
สิงโต
ไปเอาดิ
ใช่ปะใช่ปะเดดิด เหมือนไส้คอเลยวะ
สร้อยคอสร้อยคอ
ใช่ปะได้สิงโตอีกตัวหนึ่ง
สร้อยคอสร้อยคอสร้อยคอ
<laughs> ไส้คอจริงด้วย ไอคนนี้มาเอาปะไส้คอเนี่ย
ส่งเด้อ
ให้มึงอันหนึ่งนะ
วันนี้มาเอาสร้อยคอ
ร้านเกือบล้านห้า
ได้ไหมเนาะเมียจะว่าอะไรไหมเนาะ
เขาได้ทองแดงเอ้ยทองแดงมีเยอะเลย สี่ตัว